อ๊อฟ ชัยนนท์ยิ้มแก้มปริ เบญ ควงฉลองวันเกิดแถมของขวัญยังถูกใจมาก หวานเจี๊ยบโมเมนต์ฉลองวันเกิด อ๊อฟ ชัยนนท์ขอบคุณ เบญเรวิยานันท์ที่ support เสมอ บอกของขวัญวันเกิดที่แฟนสาวให้ถูกใจมาก เรียกได้ว่าขยับสลับสับเปลี่ยนกันอวดโมเมนต์หวานแบบน้ำตาไม่ต้องมาให้แฟนๆได้ฟินจิกหมอนกันอยู่ต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของนักแสดงสาว เบญเรวิยานันท์และ อ๊อฟ ชัยนนท์หลังที่เปิดตัวคบหากันมาพักใหญ่ ก็สาดโมเมนต์มาแบบไม่มีกั๊กจนชวนคนโสดอิจฉาตาร้อนอยู่ไม่วายเว้น อย่างเช่นล่าสุด วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มอ๊อฟ งานนี้สาวเบญก็ได้ควงแขนแฟนหนุ่มไปดินเนอร์ฉลองกันสุดหวาน พร้อมกับมอบโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดให้เป็นของขวัญอีกด้วย พร้อมกันนี้สาวเจ้าก็ได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้อย่างน่ารักว่า You a lucky birthday boy to have a cute girlfriend like me. Happy birthday to you ส่วนทางด้าน อ๊อฟ ชัยนนท์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า HBD ขอบคุณทุกคำอวยพรครับ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆครับ ขอบคุณมากเลยนะที่คอย support เสมอ ของขวัญถูกใจมากครับ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องแฟนคลับ ต่างก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์แซวความน่ารักปนสวีทหวานของทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม